ครับเมื่อตอนสักบ่ายสองฮะได้ยินวิทยุตำรวจเขาสกัดจับรถบรรทุกขนาดเล็กต้องสายหลบหนีการตรวจค้น ก็เราก็ไปที่เกิดเหตุ ไปถึงเห็นตำรวจกำลังไล่ รถผู้ก่อเหตุอยู่ ก็เราก็เลยขับตามไปฮะก็ตามภาพที่เกิดเหตุเลยนะฮะพอไปถึงก็ รถคันนั้นชนดักหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรถตำรวจรถชาวบ้านที่ผ่านมาชนหมดเลยทุกคันเสียหายไป10 กว่าคันครับ แล้วก็ไล่กวดกันประมาณนักวนไปวนมาประมาณสักเกือบ20 โล ถึงจะไปหยุดรถได้ฮะ
ไปหยุดได้ตรงไหนครับ
ที่ถนนเทพรักษ์กม.ที่2
แล้วสภาพรถตอนที่ไปเจอ
โอ้โหพังยับฮะถูกเจ้าที่ยิงยางด้วยแล้วรถตำรวจก็เละเทะเลย
ตอนนี้ตำรวจได้รับบาดเจ็บไหมครับ
มี3 คนฮะคนร้ายไม่บาดเจ็บเลยฮะ
เจออะไรบ้าง
ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บเลย
มีอะไรผิดกฎหมายในรถบ้างครับ
เอาเห็นตำรวจเจอยาบ้า3 เม็ดนะแล้วก็ตรวจฉี่ก็ฉี่ม่วง
สำหรับคดีนี้นะครับที่ได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกนะครับหลบหนีการตรวจค้นของเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ หลบหนีจนกระทั่งไปเฉี่ยวชนรถของพี่น้องประชาชนนะครับได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะครับ จนกระทั่งมีการต่อสู้ขัดขวางกันเกิดขึ้นนะครับผมก็ได้กำชับนะครับให้ท่านรองผู้การนะครับที่คุมงานด้านกฎหมายนะครับลงมานะครับควบคุมสำนวนนะครับการสอบสวนนะครับแล้วผมก็ได้ลงมาตรวจสอบเอง นะครับ ก็ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมเจ้าที่ตำรวจนะครับ ชุดจับกุมนะครับมีสารเสพติดนะครับแล้วก็ยังตรวจพบยาบ้าอีก นะครับอันเนี้ยนะครับก็จะได้ให้ทำการสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับรวมทั้งนายจ้างนะครับ ของผู้ต้องหารายนี้ด้วยนะครับส่วนตัวผู้ต้องหาเดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อไป นะครับส่วนตัวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องชื่นชมนะครับในการปฏิบัตินะครับส่วนวิธีการนะครับยุทธวิธีต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณา นะครับมาพัฒนาการไปอีกทีอันนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับสำหรับคนที่ ขับรถขนส่งนะครับใช้ถนนหนทางในพื้นที่สาธารณะนะครับมันจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับมากกว่านี้ นะครับ มันเสพยาแล้วมาขับรถเนี่ยอันนี้ต้องถูกเราต้องดำเนินคดีให้หนักและก็จริงจังนะครับเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับที่เขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่ด้วยนะครับต้องมาเสียหายเพราะเรื่องนี้ นะครับงานนี้ก็ยังโชคดีนะครับที่ว่ายังไม่มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้ถือว่าอันนี้ผมก็ภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่อยากให้พี่น้องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับต้องมารับความเสียหายบาดเจ็บล้มตายไปกับเรื่องพวกนี้ด้วยกับไอ้คนที่ไม่มีความรับผิดชอบเพียงไม่กี่คน นะครับก็ฝาก นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการและก็คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับในจำนวนมากเลยนะครับที่ผ่านสมุทรปราการรถผ่านวันตั้ง 4-5 แสนคันส่วนของที่อยู่ในรถบรรทุกเดี๋ยวเราก็ตรวจสอบต่อไปนะครับว่าเป็นสารต้องห้าม หรือไม่นะครับผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ